สวัสดีชาว GAMER ผมยินดีต้อนรับสู่การ EVA GAMER กิจ EVA เจ้าเก่าฮะวันนี้ผมจะมาแนะนำเกมใหม่ที่กำลังจะเข้าไทยฮะชื่อว่า EOS หรือว่า Echo of Soul เสียงสะท้อนแห่งวิญญาณนะฮะเกมนี้ก็เป็นเกมที่ทางค่าย True Digital Plus นะครับเป็นคนนำเข้ามานะฮะเกมก็มีเนื้อหานะครับแนวเก็บเวลนะฮะอืมใช่เดี๋ยวผมจะมีเอ่อตัวอย่างเกมมาให้ดูนะหรือ trailer นะ trailer มาให้ดูนะว่าเกมเป็นยังไงนะน่าเล่นขนาดไหนอ่าเราไปดูกันเลยดีกว่าครับไปไปดิ True Digital Plus นำเสนอ <laughs> ไม่ใช่ฮะ <laughs> ที่พบกับ เอ็ม โอ โอ อาร์ พี จี ยอดเยี่ยมแห่งปี เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ยอดเยี่ยมแห่งปีครับอ่าภาพสวยงามอลังการงานสร้าง ลองไปเล่นในเกมว่าจะเป็นยังไงนะฮะแสงเงาใช้ได้นะฮะโอ้โหดูอลังการไงอือเฮ้ยเฮ้ยขาวอือโอ้โอ้โอ้นี่ขาวกว่าโอ้โหโอ้โหเห็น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 โอ้ไม่ใช่ <laughs> กราฟิกยิ่งใหญ่อลังการนะยิ่งใหญ่ขนาดไหนอ่ะโอ้มีขี่เสือขี่อะไรด้วยฮะมีขี่ม้าโพนี่ป่ะนะ <laughs> โอ้โหเมืองแม่งอลังการว่ะสุดยอดจริงนะฮะฉากสุดยอดมากโอ้โหถ้าเกิดใครการ์ดจอไม่แรงรับรองฮะแหลกแน่นอนนะ <laughs> โอ้โหดูดิฮะ บรรยากาศเหมือน The Lord of the Ring ฮะจากทีมผู้สร้างเอ่อ Lineage สองนะฮะโอ้โหสุดยอดทีมนี้นะเตรียมไฟเฮ้ยนักธนูเย็ดขาวด้วยอือหือเฮ้ยเห็นกกนเฮ้ยไม่ใช่ The Best of เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี สองพันสิบสี่ EOS Echo of Soul นะจ๊ะเอาละครับผมสำหรับใครที่อยากจะติดตามข่าวสารต่างๆฮะเกี่ยวกับเกม EOS Echo of Soul นะฮะไปที่เว็บไซต์หลักของของเกมนี้ได้เลยฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท อี โอ เอส ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะครับผมแล้วก็ Facebook นะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อี โอ เอส ไทยนะฮะสามารถไปแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารต่างๆได้ฮะแล้วก็ติดตามข่าวสารว่าเกมจะมาเมื่อไหร่ฮะสำหรับผมนะแค่เห็นตัวละครนะมันขาวจั๊วเนี่ยผมก็สนใจที่จะเล่นแล้วนะผมเล่นแน่นอนนะครับพี่น้องครับเอออย่าลืมนะฮะเจอกันในเกมได้ฮะ EVA โพนี่นี่จ้ะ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 